สวัสดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชาวราศีธนูนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับราศีธนูในเดือนสิงหานะคะ ให้ใช้วิจารณาในการรับชมนะคะ เราจะเปิดไพ่ทีเดียวแล้วก็ค่อยมาอ่านทีเดียวนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะชาวราศีธนูนะคะ เกี่ยวกับการงาน การเงิน ความรักนะคะ คน คนโสดและคนไม่มีโสดเนาะ โอเค มาเรื่องการงานก่อนแล้วกันเนาะ การงานเป็นยังไงบ้างชาวราศีธนูนะคะ โอเคไหม การงานเป็นยังไงบ้าง เงินเยอะไหม อะไรไหมนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ ทีนี้มาการเงินนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับการเงินนะคะ เพราะว่าจับข้างซ้ายนะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ มันเพราะว่าเหมือนถนัดแต่ข้างขวาเนาะ นานๆจะให้ข้างซ้ายทำงานทีนึงนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ อ่า พอเรื่องการเงินเสร็จแล้วก็มาเรื่องคนมีคู่หรือว่าคนมีความรักนะคะ ที่แบบว่า เป็นแฟนกันแล้วเนาะ คิดว่าเป็นแฟนกันแล้วเนาะ และทีนี้มาต่อด้วยคนโสดนะคะ ว่ามีคนคุยหรือยังนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ คนโสดนะคะ แล้วก็สรุปไพ่นะคะ ไพ่อยากบอกอะไร แล้วก็มาเปิดทีเดียวนะคะ โอเค การงานนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับการงานนะคะ การงาน เหมือนคุณก็พัฒนาตัวเองนะ พัฒนาตัวเองกำลังจะสร้างชื่อเสียงตัวเองไหมนะคะ หรือว่าคุย เรื่องสร้างชื่อเสียงไหมหรือยังไงนะคะ เหมือนการทีมเป็นทีมที่จะร่วมอีกคนนึงผิว ถ้าคุณเป็นคนผิวขาวนะคะ ขาวผอมนะคะ อายุ สามสิบ ขึ้นไปนะคะ เหมือนคุณไม่ค่อยมีทีมไหม การคุยกันก็น้อยไหม ประมาณนี้เนาะ นะคะ เรื่อง เอ่อ เรื่องการสร้างชื่อเสียงเนาะ คุณ ราศีธนูนะคะ เขาบอกว่าให้ระวังความอารมณ์ร้อนนะคะ นะคะ ราศีธนู การงานนะคะ ก็โอเคอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แค่ว่าให้ระวังความอารมณ์ร้อน อาจจะมีการพัฒนาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าที่คนที่ทำงานเนาะ มาดูเรื่องการเงินนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ก็โอเคนะ เรื่องการงานนะคะ ไม่มีอะไรทะเลาะกันเนาะ อาจจะแค่คุยกันน้อยเนาะ มาดูเรื่องการเงินนะคะ เหมือนมีมาก็อยู่ด้วยคุณไม่ได้นานไหมนะคะ คุณต้องกล้าๆหน่อยนะ ถ้าอยากได้เงินหรืออะไรนะคะ แต่ก็โดยรวมแล้วก็จะมีการพัฒนาหรืออะไรที่ดีขึ้นนะคะ คุณราศีธนูนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ก็โอเคนะ เงินอาจจะ เราอาจจะไม่รู้ว่าเราได้มาแล้วมันจะอยู่กับเราไม่นานไหมหรือยังไงนะคะ คุณราศีธนูเนาะ เรื่องการเงินไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะ พอมาดูเรื่องของความรักนะคะ คนมีแฟนนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ คนมีแฟนคะอยากอยู่คนเดียวไหม ทะเลาะกันไหม เครียดกันไหม คนมีแฟนนะคะ ทำไมคุณรู้สึกแบบ รู้สึกอ่า รู้สึกเหมือนอยากอยู่คนเดียว อยากไปไหนก็ได้ ไม่อยากอยู่ ไม่อยากอันนี้ความวุ่นวายนะคะ นะคะ คุณราศีธนู ธนูนะคะ เหมือนความรักไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยัง เหมือนถ้าคุณต้องการเข้ามา คุณต้องอาศัยตัวเองนะนะคะ เหมือนใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่า ฉันอยากอยู่คนเดียวไหม ปัญหามันน้อย ไม่อยากมีปัญหาอะไรนะคะ เหมือนในนี้นะ คุณงอนไหม นะคะ เหมือนอันนี้ โอเค มาดูคนโสดนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีธนูนะคะ เหมือนคุณ มันจะมีคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ แล้วคนที่เรารักเขาก็ เหมือนไม่คุยกับเราประมาณนี้นะคะ คุณราศีธนูนะคะ นะคะ เหมือนความรักมัน รักก็อยากมีนะ แต่ต้องพึ่งตัวเองนะคะ เหมือนเรากำลังเสียใจกับ ถ้าคุณอายุเยอะนะคะ ถ้าคุณอายุเยอะผิวอวบนะคะ ขาว คุณก็จะมีปัญหากับผิวแทนนะคะ ราศีธนูนะคะ อาจจะกำลังทะเลาะกันหรืออะไรนะ ในเดือนสิงหานะคะ ส่วนคนถ้าคุณในผิว ผิวขาวและคบกับคนผิวขาวอายุน้อยนะคะ หรือว่าผิวขาวอายุเยอะเนาะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็ยังต้องอันนี้ ส่วนถ้าคนผิวแทนกับผิวขาวนะ น่าจะทะเลาะกันอยู่นะคะ ไพ่โดยรวมแล้วไพ่อยากบอกอะไรนะคะ คุณก็ยังตัดไม่ขาดนะกับผิวขาวนะคะ คุณราศีธนูนะคะ นะคะ ยังตัดไม่ขาดยังคิดเรื่องความรักอะไรอยู่นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เหมือนอีกคนนึงผิว อ่า คนนึงที่ผิวอวบนะคะ ที่เข้ามาหรืออะไรมัน มันเหมือนแบบว่าแค่เข้ามาผ่านๆเฉยๆนะคะ เดี๋ยวก็ไปนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ส่วน เฉพาะคนโสดเนาะ คนโสดก็ต้องพึ่งพาตัวเอง อาจจะมี กำลังทะเลาะกันหรือว่ากำลังเคลียร์กันเรื่อง อันนี้นะคะ ให้ใจเย็นๆหน่อยนะนะคะ เราอาจจะ อะไรนะ ได้แต่ยอมรับความจริงนะคะ เดี๋ยวนะ อะไรต้องบอกว่าอะไรนะ อ่า เราไม่สามารถทำอะไรได้นะ แต่ยอมรับความจริงนะคะ ถ้าคุณทั้งสองคนเป็นผิวแทน อีกคนนึงเป็นผิวขาวอวบนะคะ ขาวอวบอายุเยอะกว่านะคะ ส่วนคนอายุเยอะกว่าขาวอวบกับคนอายุอ่า น้อยนะคะ ยี่สิบหาสามสิบนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรกันนะคะ ถ้าถ้าอยากมีรักคุณต้องพึ่งพาตัวเองประมาณนี้นะคะชาวราศีธนูนะคะ ก็มีแค่นี้เนาะ คน คนโสด ก็มีบางอันนี้ที่ทะเลาะกันนะคะ แต่ก็น่าจะเคลียร์กันหรืออะไรได้อยู่นะนะคะ คนโสดก็มีเท่านี้นะคะ เรื่องการ งานก็ ให้ระวังความอารมณ์ร้อนบ้างนะคะ คนราศีธนูนะคะ เรื่องการเงินก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่กับคุณได้นานไหมหรือยังไงนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ พอเรื่องคนมีคู่ก็รู้สึกว่าความรักไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ ยังรู้สึกรักกันนะ ยังรู้สึกอะไร แต่ว่าอยากลองอยู่ห่างกันไหม เผื่อจะได้แบบปัญหามันจะได้น้อยนะคะ กำลังคิดแบบนี้ไหมนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็มีคนคุยอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องอดีตเก่าหรืออะไรก็ได้ที่ทำมาให้เราต้องหงุดหงิดให้เราต้องอะไรประมาณนี้เนาะ โดยรวมแล้วไม่มีอะไรนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ